ไปดูการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนไทยนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลค่ะ ซึ่งผลสำรวจของกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะ พบว่ามีเด็กและเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 5.3 เท่าในรอบ 7 ปี ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสสส.นะคะ บอกว่าต้องเร่งขับเคลื่อนแล้วก็สร้างความตระหนักให้กับเด็กผ่านนิทานที่ชื่อว่าเด็กปลอดพอดค่ะ
คะอันตรายต่ออะไรเนี่ย ต่ออะไรเนี่ย
การรู้จักและเข้าใจผลเสีย
ต่ออะไร สะอะไร
จากที่เด็กได้มีโอกาสอ่านหนังสือที่เป็นนิทานนะคะ
สมอง ทำให้ปอดทำไมนะ
ชุดเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้าชื่อว่าเด็กปลอดพอดค่ะ สสส.พัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือสื่อสารการรู้เท่าทันภัยบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชนนะคะ ก็มีการแจกจ่ายไปยังสถานศึกษาและชุมชน 233 แห่ง เพื่อสื่อสารไปยังเด็กช่วงปฐมวัยแล้วก็เด็กประถมศึกษา พร้อมกับติดตามสำรวจผลสัมฤทธิ์จากเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิดผลสำรวจเด็กและเยาวชน 567 คนก็พบว่าเด็กเตรียมอนุบาลสามารถเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของบุหรี่ไฟฟ้าได้อยู่ในระดับปานกลางนะคะ กลุ่มเด็กอนุบาลสามารถเลือกได้ว่าควรหรือไม่ควรใช้บุหรี่ในรูปแบบทอยพอตอยู่ในระดับดี และสามารถบอกถึงความแตกต่างระหว่างทอยพอตกับตุ๊กตาธรรมดาได้อยู่ในระดับปานกลาง ขณะที่เด็กประถมศึกษาสามารถบอกได้นะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายกับร่างกายอยู่ในระดับดีค่ะ
อ่านให้ฟังทุกวันทุกวันจนเด็กซาบซึ้งสามารถที่จะเปิดมา พูดได้เลยว่า พอร์ตอันตรายดูคล้ายของเล่นพวกหนูเห็นเป็นหลอดบนหัวก็จะทำท่าทางไปด้วย เราก็จะท่องไปด้วยตอนนี้เด็กทุกคนคือเข้าใจละดูแล้วอันนี้พอร์ตนะอันนั้นไม่ใช่พอร์ตนะอันนี้เป็นตุ๊กตาคุณเองแอบถามว่า พ่อเลิกบุหรี่ยัง ยังเลยหนูบอกสิว่าพ่อรักหนูไหมแม่รักหนูไหมเขาก็ไปถามพ่อแม่เขาตามเหมือนเราสอนไปอย่างเงี้ยเขาพ่อแม่ก็บอกรักรักอย่าสูบสิเขาก็จะไปบอกกับพ่อแม่เขาเด็กบางคนจำสิ่งที่เราสอนจำสิ่งที่เราอ่านน่ะไปต่อยอดกับพ่อแม่ได้ แต่เด็กที่เนี่ยคือจำหนังสือได้ทุกเล่ม
ความพยายามสร้างความตระหนักรู้ด้านผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชนตั้งแต่อายุยังน้อยๆส่วนหนึ่งมาจากผลสำรวจของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ไปทำร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล องค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทย และก็ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาที่พบนะคะว่าผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าอายุน้อยที่สุดอยู่ที่ 7 ปีเท่านั้นนะคะผลสำรวจยังสะท้อนให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของนักสูบหน้าใหม่ในกลุ่มนี้ที่เพิ่มขึ้น 5.3 เท่าในรอบ 7 ปี ในปี 2558 มีเด็กและเยาวชนใช้บุหรี่ไฟฟ้าร้อยละ 3.3 ก็ก้าวกระโดดเป็นร้อยละ 17.6 ในปี 2565 ค่ะ
ยอมรับนะครับว่าการแพร่กระจายของบุหรี่ไฟฟ้าไปต่างจังหวัดตอนนี้ก็เนื่องจะสูงขึ้นโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กป.5 ป.6 เนี่ยก็ ไปถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตามสภาพความเป็นจริงตอนนี้การแพร่กระจายการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยในเด็กเล็กๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับก็ต้องช่วยกันหาทางป้องกันแก้ไขกันต่อไปนะครับคืออย่างน้อยต้องให้เขารู้ก่อนให้เขารู้นะครับว่าเอามันมาแบบไหนรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็ให้รู้ถึงพิษภัยให้รู้เท่าทันถึงช่องทางวิธีการสื่อสารต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ช่วยกันป้องกันนะครับ
นอกจากการสร้างความตระหนักรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้ากับเด็กและเยาวชนผ่านนิทานแล้วนะคะ โรงเรียนทั้งสังกัดสพฐ กทม แล้วก็เอกชนก็ยังเดินหน้าคุมเข้ม มาตรการป้องกันและปราบปรามการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและก็เยาวชน ทั้งการให้ความรู้ลักษณะของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ผลกระทบรอบด้าน รวมทั้งจัดกิจกรรมเสริมสุขภาพทางสมอง เฝ้าระวัง ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยต้องมีรายชื่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง แล้วก็พร้อมให้การช่วยเหลือ จนไปถึงการปราบปรามทั้งในแล้วก็นอกโรงเรียนด้วยนะคะ
ครับก็ไม่ใช่แค่การสร้างการรับรู้ให้กับเด็กอย่างเดียวนะครับผู้ปกครองอย่างพวกเราเองก็อาจจะต้องรู้ให้เท่าทันด้วยเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าสมัยนี้พอร์ตต่างๆมาในลักษณะของของเล่นด้วยหน้าตาเนี่ยเด็กๆบางทีเขาแยกไม่ออกนะบางทีก็ไปซื้อกันมาสูบบ้างผู้ปกครองก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามบุตรหลานด้วยนะครับ